เมื่อจิตได้สร้างตัวเองจนปรากฏเป็นจิตที่มีคุณค่าขึ้นมาแล้วความสำคัญต่างๆภายในจิตที่เที่ยวเกาะเที่ยวยึดสิ่งน,นั้นบอกเป็นคุณค่าสิ่งน,นี้บอกเป็นของดีมันก็ค่อยๆจางลงไป ตามคุณภาพของจิตที่ค่อยขยบตัวตตอย่างเพื่ความมีคุณค่าขึ้นไปโดยลำดับเช่นเดียวกันหากจิตไม่รับการอบรมอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏภายในตัวเองเลยจีตก็ต้องคว้านุนคว้านี้เป็นธรรมดาไม่ว่าจะเป็นใครความรู้สูงต่ำมากน้อยนี่เป็นอะไรก็ตามจะต,ต้องเป็นในลักษณะดูกันเพราะสิ่งที่พาให้เจนอยู่กับใจ สำคัญนั้นมันจะเป็นจะดีนะอันนี้จะดีอย่างนี้ลอ้ออยู่ทั้งวันทั้งคืนเพราะไม่มีจิตไม่มีความเป็นตัวของตัวเมื่อได้รับการอบรมให้รู้ว่าสิ่งใดเป็นสาระอันใดไม่เป็นสาระอันใดเป็นสาระมากน้อยอันใดไม่มีสาระเลย อบรมไปอย่างนี้โดยลําดับจิตก็สร้างสาระอันสำคัญขึ้นมาภายในตัวและย่อมทราบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวซึ่งแต่ก่อนไม่เคยทราบมาเลยได้โดยลําดับท่านจึงสอนให้อบรมปิตใจคือชำระ สิ่งที่มันมีคุณค่าและทําจิตให้อับเช้าทําจิตให้มันมีคุณค่าหาราคาไม่ได้นั่นออกไปเพื่อจิตจะได้มีคุณค่าขึ้นภายในตัวโดยลํำดับเมื่อสิ่งที่มันมีคุณค่าเหล่านั้นค่อยหายค่อยจางไปนักปราชญ์ทั้งหลายท่านถือจิตเป็นสําคัญมากนธรทมก็ประกาศออกมา ว่ามาโนปุพังคมาธรรมามาโนเสถามาโนมายาทำทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสําเร็จแล้วโดยใจนะคือขึ้นใจเป็นสําคผญจางพาธพาอะจิแสดงธรรมแก่พระสาริบุตรก็เช่นเดียวกันทำทั้งหลายเกิดจากเหตุเมื่อจะดับก็เพราะดับเหตุก่อนผลก็ดับไปเองมีพูดถึงมหาเหตุ มหาเรื่องหมายถึงใจดวงนี้ผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดว่องไวอย่างพระสารีบุตรก็ทราบมหาเหตุได้ทันทีจับความจริงขึ้นได้ในขณะนั้นที่เรียกว่าสําเร็จพระโสดาบันคือจับหลักความจริงได้อย่างมั่นใจคือยึดหลักได้หายงสงสัย ในการที่จะต้องสอบแสวงหาอะไรต่ออะไรอีกนอกจากจะสอบแสวงเพื่อทําขั้นสูงเพื่อหลักอันแน่นหนามันคงยิ่งกว่าที่ได้แล้วนี้ขึ้นไปเท่านั้นจึงต้องเรียนถามพระอาชฎมาท่านอยู่ในสำนักใดใครเป็นครูบูนในการย์ของท่านเมื่อได้ทราบแล้วก็ทับท่วนมบริษัทปริวาณ250คน ไปศึกษากับอบรมกับพระพุทธเจา้านี่คือได้หลักใจอันแน่นอนไปแล้วในภูมิเบื้องต้นคือโสดาสบันนี้หมายถึงเป็นผู้ได้หลักใจอัจฉริสัทธาจักยึดหลักที่เป็นความจริงได้ไม่สงสัยเป็นอัจฉริสัทธาคือความเชื่อมั่น มาไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วบรรดาบริษัทบริวารที่ไปด้วยกัน250คนมาต่างก็ได้สำเร็จนอกผลนิพพานไปด้วยกันทั้งหมดยังเหลือพระสารีบุตรและพระโมกคันลาปรากฏว่าเจ็ดวันพระโมกคันลาไม่สําเร็จพระสารีบุตรคห้าวันเพราะเป็นผู้ห้ครวญเหตุผลภูมิกว้างให้สําเร็จ นี่คือสําเร็จความมีคุณค่ามาหาศาลขึ้นภายในจิตใจนั่นเองมันจะสําเร็จเรื่องอะไรหรือตัดขาดจากสิ่จงจมปลอมทั้งหลายที่มีเคยมีอยู่ภายในจ,ใจิตใจให้สลายตัวออกไปโดยที่เชิงเหลือแต่คุณค่ามหาศาลคือใจที่บริสุทธิ์เตรียมเท่านั้น ใจนี้ถ้าไม่ชำระต้นเหตุไม่ชำระเรื่องแห่งความก่อควรเรื่องแห่งความท่องเที่ยวออกจากตนเสียเมื่อไรใจนี้จะเป็นกงจัรหมุนติ้วอยู่กับพบกับชาติกับความเกิดแก่เจ็บตายพบน้อยพบใหญ่หมุนติ้วอยู่กับกิเลสปัญหาอาสวะพูดสรุปความแล้วลงแล้วเดียวกาหมุนติ้วอยู่กับทุกตลอดกายหาเวลาที่จะ หลุดพ้นไปไม่ได้หากไม่ชำระสาเหตุเหล่านี้เสียการชำระสาเหตุที่จะตาให้ย็นว่ายตาเกิดหรือพาเป็นตัวกงจักรจึงต้องทุ่มเทกำลังความสามารถสติปัญญาลงทุกด้านให้เหมาะสมกับการแก้เี่เหล็กความยากความง่ายเรา ความยากความลําบากเราไม่ถือมาเป็นอุปสรรคยิ่งกว่าผลที่จะแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอยู่ภายในใจนี้ออกได้ด้วยวิธีใดจะต,ต้องพยายามให้เป็นไปต,ตามวิธีนั้นเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีทางที่จะแก้ที่เหลือนี้ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีนอกจากเราจะดําเนินตามวิธีที่จะแก้ที่เหลือได้นี้เท่านั้นนะ เมื่อเหตุผลลงในจุดนี้แล้วจะหลีกเลี่ยงไปทางอื่นไม่ได้ก็ต้องก้าวเดินไปตามนั้นดังนั้นบรรดาท่านผู้ปฏิบัติมาก่อนมีพระสาวุทั้งหลายซึ่งได้รับพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้วด้วยดีมาดำเนินผู้ยากท่านก็ยินดีในการตระพฤตปฏิบัติของท่านผู้ง่ายเท่ากับยินดีในการดำเนินไปตามผลมิสัยของท่านเพราะผู้ยากผู ง่ายมีดังสป,ปาพิญญาทนทุกขาปฏิปทาทันทาพิญญาอย่่งนี้เป็นต้นคือทั้งปฏิบัติลำบากทั้งรู้ได้ช้านี่คือว่าผู้ดำเนินยากลำบากไม่ได้มีมาเฉพาะครั้งเหล่านี้เท่านั้นผู้ปฏิบัติยากลำบากผู้ง่ายมีมาตั้งแต่ครั้งกุตการอยู่แล้วทันยกบุคคลไว้สี่ ประเภทเหมือนกันสุขาปฏิปทานคิดป,ปาพิญญาทั้งปฏิบัติสะดวกทั้งรู้ได้เลยได้เร็วนี่จำพวกหนึ่งสุขาปฏิปทาทันทาพิญญาปฏิบัติสะดวกแต่รู้ได้ช้านี่ประเภทหนึ่งทุขาปฏิปทามีสองประเภทนี้ไงมลืม่ยคือทั้งปฏิบัติลำบาก ทั้งรู้ได้ช้ามีประเภทหนึ่งปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็วมีประเภทหนึ่งเรจะมีสองประเภทเลยดืนเมื่อเราสรุปความงแล้วก็มีทั้งการปฏิบัติลำบากทั้งปฏิบัติสะดวกเพราะกิเลสมีประเภทเดียวกันกิเลสประเภทที่เหนียวแน่นแก่นกิเลสทั้งหลายมันก็มีที่จะต้องได้ทาด้วยความยากความลำบากที่เราจะเอา กบไปสายไม้ทั้งต้นแบบรูปคำคำขี้เ,เหล็เหล่านั้นกม็มีทางที่จะหลอกออกแม้แต่ผิวหนังก็ต้องขุดค้นกันลงอย่างเต็มที่ควาดฟันกันลงจนจะไม่มีอะไรเหลือเลยถึงขนาดนั้นขิเหล็กทีจะลุดลอยออกไปได้ถ้าถึงขั้นที่ละเอียดเราจะไปทําอย่างนั้นก็ไม่เหมาะสมก็ต้องทําตามความละเอียดของกิเหลสกปัญญาะละเอียดกีเหล็ละเอียด การพิจารณากันก็มีส่วนละเอียดเรียกว่าเบาเหมือนกับสายกบแผ่นกระดาษไม่ใช่สายกบไม้ทางตน้นฟันไม้ทางตน้นถากไม้ทางตน้นก,กับสายกบับสกบกระดาษนี่มันผิดกันกระดานมันเป็นรูปสาเร็จมาแล้วเพียงสายกบเข้าไปมันก็น่าดูใช้ได้ ม้ทั้งต้นเราจะเอากบไปใส่มันดูไม่ได้คนฟันต้องฟันคนถากต้องถากที่ไหนโคตรงอนควันลงจนดัดลงมามันกลงหนักหเหมือนก็จะไม่มีชิ้นที่เป็นสาระเหลืออยู่เลยเมื่อถากได้สัดดนส่วนแล้วก็สวยมาาจะใช้กบก็ขวดหนะการปฏิบัติเมื่อถึงมันอยู่ในขั้นลําบากเราจะไปทาเอาอย่างสะดวกสบาย อาจเปความคิดเกียจขี่คลาดไปช่วยแก้กิเลสมันก็ไม่มีทางนอกจากเป็นการไปช่วยเสริมกิเลสเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเพราะกิเลสชอบความเียบข้านความเียบค้านเป็นเครื่องสนับสนุนแต่ความขยันเป็นเรื่องของกิเลสกลัวทิ้งใดกิเลสจะกลัวเราก็ต้องนำเข้าไปสู้ไปทํานี่ถึงจะถูกตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อความพอใจ มีอยู่แล้วจะยากลําบากอย่างไรก็ไม่เห็นถือว่าเป็นอุปสรรคไม่ถือเป็นภาระเครื่องหนักใจต่างๆนอกจากความบึกบึนเท่านั้นที่จะให้รู้ให้เห็นจะยากลําบากก็จะจะให้รู้ให้เห็นโดยถ่ยยวความพอใจมีแล้วจะยากมันก็ง่ายคือทําด้วยความพอใจมันเป็นไปได้ด้วยกันเท่านั้นแต่ถ้าเอาเจ้าความที่เกลียดอ่อนแอนี้เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วมันจะทําให้งานนั้น เลี้ยวไหลไปหมดไม่เป็นท่าเลยเราจรึงควรระวังเราเท่านั้นที่จะเป็นผู้ได้ชัยชนะหรือเป็นผู้แพ้ในสงครามระหว่างกิเลสกับจิตหรือกิเลสกับธรรมไม่มีผู้อื่นใดที่จะมาหยุดยื่นชายชนะให้แก่เราโดยที่ไม่ต้องทําความผักเพี่ยรอะไรให้ลำบากัมม้หมดมีเราเท่านั้น ที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะสำหรับตัวเราอันนี้เป็นอาัตตาอ,าอ,าตาอาตานโนูโุแท้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านสอนไว้ยังว่าตุมเห้ติจังอาตปังอาขาตาุตถาคา,าตาการประกอบความเพียรเพื่อแก้ที่เดชทั้งหลายเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายต้องทําเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเพียงผู้ชี้บอกแนวทางให้เท่านั้นหรือผู้หยิบยื่นเครื่องมือให้เราไปทํางานเองเช่นหยิบยกหยิบยื่นปืนให้ต่อสู้ฆ่าศันปืนก็หมายถึงหมายถึงสาวิยาสติสมาธิปัญญานี่เองจะหมายถึงอะไรเครื่องมือฆ่าสิเลาศาซาบุเพื่อฆ่าสิเลศก็มีอันนี้เราจะนําทําเหล่านี้ไปปฏิบัติ ต่อทิเละอย่างไรนั้นเป็นอุบายความแย,ยบคายหรือสติกําลังความสามารถของเราที่จะเข้าต่อสู้สงคร่ามด้วยความอาจฐาน์ชานชายัยด้วยความเฉลียวฉลาดมากน้อยเพียงไรเป็นเรื่องของเราเอาถึงความแพ้ความชนะถ้าเราด้อยสติปัญญาจัดทาความเพียรที่เละก็ทับถมเราเราก็แพ้ถ้าเรามีความ อาสารสลาดทารไทยคองแคล่วแกวกล้าด้วยสติปัญญาแหลมคมก็สามารถจะทําลายกองกีเหลสออาสวะทั้งหลายซึ่งเป็นข้าสุกนั้นให้ราบไปได้ชัยนะก็เป็นของเราเรื่องมีอยู่เทา่านี้แต่ละคนละคนเป็นเรื่องที่จะช่วยตัวเองอยิ่งวาระสุดท้ายเราจะหวังพึ่งใครไม่ได้ อยากมิดสหายอะไรก็แล้วแต่แต่รักสนิทกันเพียงไรก็จะทําให้เป็นอารมณ์ยุ่งเหยิงวุ่นวายก่อกวนทางเดินของเราให้ขัดข้องยุ่งเหยิงไปเท่านั้นไม่ใช่เป็นสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องบุกเบิกทางให้เราไปด้วยความสะดวกายสบายใจที่เรียกว่าสุขตลสิ่งที่จะเป็นสุขต ต่อเราโดยจฉพะนั้นก็คือความภาคเพียรของเราที่หวังพึ่งตนเองด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเรามีเท่านีน้ที่ผู้ที่จะเอาชชนะให้จิตหลุดพ้นไปจากสิ่งจิตขวางทั้งหลายที่ท่านเรียกว่ากิเลสกิเลสต้องใช้สติปัญญาของเราให้เต็มผู ขาดขันพระพุทธเจ้าท่านทําไมรู้เท่ารู้ถันคำว่าธาตุของพระพุทธเจ้ากับธาตุของพวกเราขันของพระพุทธเจ้ากับขันของพวกเราเป็นขันประเภทเดียวกันเป็นธาตุประเภทเดียวกันความโง่ก็เป็นโง่ประเภทเดียวกันความยึดถือในธาตุในขันนี้ก็เพราะหนาาของกิเลสเช่นเดียวกัน สติปัญญาที่จะนํามาใช้เพื่อแยแยธาตุขันเหล่านี้ซึ่งเป็นความผูกพันกับจิตใจหรือการไปผูกพันกับสิ่งนี้แล้วเอาความร้อนมาสู่ตัวเองก็มอนเหมือนกันกันกบขัง้งพุทธพุทธการเราจะแก้ด้วยวิธีใดสติปัญญาก็พระพุทธเจ้าท่านแก้ได้ด้วยทถติปัญญา เราจะอ,าอะไรมาแก้ทําไมพระพุทธเจ้าทรงรู้ได้เห็นได้และถอดถอนตนออกมาได้จากสิ่งทั้งหลายที่เป็นภาระอันหนักหน่วงนั้นได้แล้วขันของเราหนักมากยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเพียงไรก็เท่ากันทาไมเราจะสลัดปัดทิ้งสิ่งเหล่านี้ด้วยสติปัญญาของเราไม่ได้เราเป็นสิทธิาคตที่ทรงสั่งสอนความเฉลียวฉลาดให้แล้วทุกแนทุกมุมแก่เรางขึนเป็นพุทธบริสัท์ ที่จะนำมาํำจัดสิ่งที่เป็นขาวสกดดังที่พระองค์ได้เคยํำจัดมาแล้วทำไมเราจะํำจัดไม่ได้นามของคำว่าพุทธริษัทจะหมายถึงใครถ้าหมายถึงเราที่เป็นชาวพุทธและปฏิบัติตามพระองค์อยู่เวลานี้ผู้ที่ยา้าเข้าสู่สงครามแห่งกองทุกข์ทั้งหลายทั้งกองทุกข์ในธาตุในขันทั้งกองทุกข์ของกิเลสที่รู้ความรู้เท่าไมา่ถึงการนมันก็มีอยู่กับเรา ใครจะเป็นผู้รบใครจะเป็นผู้รุกใครจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะถ้าไม่ใช่เราคนเดียวนี้ไม่มีใครเป็นความแพ้เป็นของอยู่เมื่อไรแต่เขาเล่นกีฬาแพ้เขายัางเสียหน้าเสียตาอับอายขายทีหน้าคุณอีกแต่เราแพ้กับกิเลดที่เคยแพ้มาตั้งกับตั้งกันจนกระทั่งพอรู้จาก ยังสาภาวะตามหลักคำกล่าสอนของเจ้าแล้วมาลบกับพิเรดยรังจะแพ้พิเรดที่อีกแล้วก็ขายหน้ารู่นอกจากขายหน้าตัวเองแล้วก็ขายหน้าขู่ท่าทาคตคือผู้แกลกล้าสามารถผู้อา,านารผู้ชนะในสงครามอันใหญ่หลวงได้แก่สงครามแห่งวัตจักรชงฉลาดปัดทิ้งทําลายกงจักรแห่งวัฏจักร จนพิาหายพัวพววไม่มีอะไรเหลือเหลือจะธรรมชาติที่บริสุทธิ์ดลนวลน,นี่คือตถาคตซึ่งเป็นแม่ทัพของพวกเราเราที่เป็นทหารเอกแห่งาศาสดาผู้ทรงนามว่า,าศาสนดาเอกเราจะดําเนินอย่างไรจึงจะชื่อว่าดําเนินตามรอยแห่งครูเพื่อชัยชนะถ้าไม่ดําเนินด้วยความขยันไม่ดําเนินด้วยสติปัญญา รัทธาความเพียรของเราเราจะเอาอะไรไปเพื่อความเพื่อชัยชนะมีสติปัญญานี้เท่านั้นที่จะสามารถอาจเอื้อมนำชัยชนะมาสู่เราได้ส่วนโคความงูกขาวว่าปัญญามีมากเพียงไรก็เป็นกลุ่มของกิเลตทีจะมารุมจิตตุมใจของเราให้เกิดความเดือดร้อนอยู่ตลอดไปและหาทางออกไม่ได้แท้ไปตลอดสาย ความแพ้เขาเล่นกีฬาก็เขาก็อับอายไม่มาแพ้อายที่นเราแพ้จิเดชจะมีหน้ามีตามีที่มีเสียงมาจากไหนจิเดสเป็นของมีหน้ามีตาด้วยเหรอจึงจะต้องการเป็นบริษัทบริวารของจิเดสเพื่อชัยชนะธรรมคือความดีอันเลิศทั้งหลายซึ่งมีอยู่ภา,ายในจิตของเราดวงนี้เช่นเดียวกับกิเดสเป็นผู้ปกครองจิตนี้นอยู่ ตั้งแต่กิเลสปกครองเรามาเป็นความสุขความจเจริญมากน้อยเพียงไหนผลที่ปรากฏเพราะกิเลสปกครองใจนั้นเป็นอย่างไรบ้างที่แสดงให้เห็นอยู่ชัดๆก็มีแต่เรื่องความโลภความโกรธความหลง,วงความรุ่มร้อนภายในจิตใจนี้เท่านั้นที่เป็นผลแห่งความปกครองของกิเลสแต่เรื่องของธรรมมีมากน้อยที่เข้าคุ้มพุ้มครองจิตใจของเรานี้มีแต่ความสงบเย็นใจไปโดยลําดับนัดับ เราพอจะเห็นได้ชัดว่าคุณธรรมคุณค่าแห่งธรรมกับเรื่องของกิเลสผิดกันมากน้อยแค่ไหนนี่เป็นการเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิงย่งแล้วที่เราจะค่อควรเลือกเป็นสิ่งใดที่เห็นว่าเป็นภัยให้พิจารณาให้เห็นว่าเป็นภัยอย่างถึงใก่สิ่งที่เป็นคุณก็ให้ถึงแก่ด้วยความเป็นคุณแล้วพยายามบำเพ็ญพยายามต่อสู้ ด้วยสติปัญญาอย่างถึงใจเช่นเดียวกันเมื่อต่างอันต่างถึงใจกิเลสซึ่งอยู่ในใจแล้วจะทนอยู่ไม่ได้สติปัญญาก็ถึงใจความภาคเพลินก็ถึงใจเมื่อถึงใจย่อมถึงกิเลสนีต้นทางที่ให้เกิดที่ร,รับชัยชนะมีอย่างนี้พระพุทธเจ้าและสาวกข้อมือนกันถัดยูในสกุลใดก็ตามตามตวา คำว่าสกุลศักดิ์แต่ว่าเท่านั้นพอกล้าเข้ามาสู่ความเป็นลูกจิตตถาพ้นแล้วมีแต่ตั้งหน้าสู้โดยถ่ายเดียวเป็นก็เป็นตายก็าตายไม่หมายป่าย้าล้มลงที่ไหนเป็นป่าย้าที่ไหนก่อนที่จะล้มลงไปเป็นป่าช้าเขาให้ได้ชัยชนะในสงครามระหว่างกิเลสก,กับธรรมแค่ก่อนได้เป็นผู้ครองมหาสมบัติภายในจ,จิตใจมีเป็นสิ่งที่พึงหวังอย่างยิงย่งของพระสาวกเพราะฉะนั้น จึงได้เป็นสังขังสนังกระฉามของพวกเราด้วยความสู้เพื่อเอาชนะอย่างไม่หมายปะชานี่ทางนี่คือทางเดินเพื่อชชนะของผู้จะใหม่มาก่อพบก่อชาก่อความทุกข์ความทรมาณแก่ตนต่อไปให้ยืดยาวนาน ต้องเป็นผู้เห shake, ็นไทยต้องเป็นผู้มีสติสตังระมัดระวังรักษาจิตใจของตนสมมอยยาให้สิ่งที่มัวหมองเข้ามาเกี่ยวข้องผัวพันมันเป็นของไม่ดีมาแต่ไหนแต่ไรเราก็พอทราบแล้วอย่าประสับใจการแก้จิตใจให้หลุดพ้นไปโดยระดับนั้นคือการสร้างคุณสมบัติของใจขึ้นให้เด่นภายในจิตใจของตน จนกระทั่งเด่นขึ้นอย่างเต็มที่สิ่งใดที่เป็นสมมุติซึ่งเคยซืนทราบอยู่ภายจิตใจก็เป็นอันว่าหมดไปเลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนนี่แหละคือชัยชนะอย่างเต็มที่ในศาสนาตถาคตของเราก็เป็นผู้ได้รับชัยชนะมาแล้ว สาวการรอรหัตทหารทั้งหลายได้ชนะมาแล้วด้วยวิธีการอันใดวิธีการอันนั้นก็ลยมาสอนพวกเราให้ได้อ่านได้ได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติตามอยู่ขณะนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้องตามหลักศาสดา,าและสาวกท่านดับนินอยู่แล้วทําไมจะแก้คดเคล็ดไม่ได้ก็มีอยู่ อย่างหนึ่งเชื่อให้หนูนกําลังเข้าไปเรื่อยๆส่วนที่แก้ได้แล้วเราก็ทราบชัดๆที่ยังไม่ได้ก็จะต้องได้ด้วยวิธีการที่เราเคยแก้มานี้ไม่มีวิธีการอื่นใดที่จะแก้ที่เดยดได้นอกจากวิธีการที่เคยดําเนินมานี้ซึ่งเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วนี้เท่านั้นจะแก้ที่เด่ดได้ตั้งแต่ต้นจนอวสานไม่มีที่เด่เหลืออยู่ภายในใจเลย แดนนิพานนั้นกลางวานอยู่ภายในความรู้ของเราทุกๆรูปทุกๆนามแสรกซ้อนอยู่กับกิเลสท่านเองไม่อยู่ที่ไหนเป็นแต่เพียงว่ากิเลสมันออกหน้าต่อไปกิเลสก็ล้าหลังถ้าสติปัญญาถันล้าหลังแล้วก็สลายที่ผายมาทวงกันหมดภาย่างกิเลส คือที่ไหนที่เผาศพของกิเลสคืออะไรเครื่องเผาเสร็จศพของกิเลสคืออะไรก็คือปัญญาสติปัญญาตัาความเพียรป่าช่างกิเลสที่ไหนกิเลสมันเกิดอยู่ที่ไหนป่าช่างมันก็อยู่ที่นั่นอยู่ที่ใจเผากันที่ใจนั่นคิดหายไปที่ใจคิดหายไปด้วยปัญญาตะปะถังเงียบแปลว่าไฟเผากิเลสตะปะคือความรุ่มร้อนรุ่มร้อนกิเลส ขาพิจารุ่มรุ่มร้อนจนตายไปหรือที่ใจเนี่ยที่ว่าพระนิพพานนั้นกลางวานอยู่ภายในจิตใจของเราทุกคนเป็นแต่เพียงว่ายังไม่ได้เปิดความกลางวานนั้นสิ่งที่ปกปิดกำบังความกลางวานนั้นออกอย่างเป็นที่เป็นฐานเท่านั้นความกลางวานจริงแสดงตัวออกมาไม่ได้ความกลางวาน ของจิตที่บริสุทธิ์ซึ่งเรียกว่าสาวัอุป,า,อปาทิเสสัญทานนี้กลางวันทั่วแดนโลกธาตุหาที่กําหนดกฎเกณฑ์หาขอบเขตบริเวณไม่ได้เพราะไม่มีสมมุติอะไรที่มากีดกั้นธรรมชาติอันนี้ท่านจึงเรียกว่าธรรมเหนือโลกเหนือขอบเหนือเขตของสมมุติที่อยมอะไรทั้งสิ้นคือใจที่บริสุทธิ์นี่แหละ จากนั้นก็กลายเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ขึ้นมาพูดมาธรรมบริสุทธิ์ก็ได้ใจที่บริสุทธิ์ก็ถูกไม่มีอะไรแย้งกันสิ่งที่มาแย้งก็ได้แก่สมมุติได้เกดที่เด็ดเท่านั้นที่จะมาแย้งมาเกิดรบหรือมาเกิดค่าศึกกันเมื่อค่าศึกหมดแล้วก็มมีอะไรแย้งแต่ว่าอะไรก็ว่าได้ไม่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาอยู่อย่างอิสระอย่างสบายๆไม่มีเรื่องะไร นี่แหละธรรมยกมหาสมบัตินิพพานสมบัติกับมหาสมบัติก็อันเดียวกันพยายามขุดค้นขึ้นมาให้ได้มีอยู่กับธรรมชาติที่รู้ด้วยกันทุกคนสิ่งที่ปกติกำบังนี้เป็นสิ่งที่แก้ไขได้ด้วยความภาคเพียรตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ลงโกลนานำไปพินิจพิจารณาแล้วฟิกตัวก็เดินแบบสิ่งที่เรามุ่งหวังมาเป็นเวลานานจะปรากฏขึ้นในจุด แห่งความรู้นี้แห่งเดียวเท่านั้นไม่มีที่อื่นใดเป็นที่แสดงออกแห่งความพึงใจจึงขอยุติการแสดงเพียงเท่านี้